ครับสวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะครับ โอเคครับก็ ผมก็เตรียมตัวนะครับ รอที่จะไปไลฟ์สดให้น้องต้นข้าวนะครับ น้องต้นข้าวเนาะคนเนาะ อืม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ โรงแรมที่ราชบุรีนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปต่อห้องอีกหนึ่งวันนะครับเพราะว่า จะได้กลับมานอนที่นี่เนาะนะครับ คุณนิสสวัสดีจ้าแมงสวัสดีครับคุณกมลสวัสดีครับคุณนโป้นะครับสวัสดีครับ คุณมนพี่แมงไปยังไงกับใครไปกับพี่ณรงค์ครับ คุณเฮดไวสวัสดีแมงคุณพรนะครับสวัสดีครับคุณณัฐยาดูแลตัวเองด้วยอากาศ เย็นนะครับ วันนี้คือพี่ณรงค์มาได้แค่วันเดียวนะครับ ส่วนสระบุรีพี่ณรงค์ไม่ว่างนะครับก็เดี๋ยวค่อย คุยกันอีกทีนึงครับว่าวันที่ยี่สิบสามมีใครพาผมไปสระบุรีได้หรือไม่ถ้าไม่มีก็คือไม่ได้ไปนะครับ คุณธนิดาสวัสดีค่ะ คุณเฮดวายยายหมูกับ ย่าจันหอมอยู่นู่นแล้วหน้างาน คุณนายแดงสวัสดีครับคุณจิรพัฒน์สวัสดีแมงกะบี้ในยามเช้าสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ คุณธนิดาไม่มาโคราชเหรอไปครับรอพี่ณรงค์มารับครับแต่สระบุรีไม่มีรถไปนะครับ คุณเบญจมาศวันที่ยี่สิบสอง คะแนนต้องเข้าได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับ คุณธนิดาเจอกันนะคะคุณ พีโพสเหรอครับอ่าสวัสดีครับแมงสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับก็รอพี่ณรงค์มารับครับ คุณขมลไปโหวตก่อนนะครับธีรพัฒน์ต้นข้าว ได้ของดีกับลุงคนหนึ่งเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด ประเมินค่าไม่ได้ใช่ไหม หนึ่งล้านบาท ผมก็ไม่รู้ครับคุณสอยุสวัสดีคุณแมงสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ อ่าผมยังไม่กินข้าวเช้าทุกคนนะว่าจะไปหาข้าวเช้ากินนะครับ หาข้าวเช้ากินแล้วก็ต่อข้าวห้องนะครับเพราะว่าผมจะต้องกลับมานอนที่นี่หนึ่งคืนนะครับ ห้องอันนี้มันเป็นห้องพัดลมครับทุกคน สามร้อยหกสิบบาทก็ถือว่าโอเคครับก็ขอแค่ได้นอนแต่หมอนไม่ได้เรื่องเลย หมอนเจ็บคอมากเลยคืนนี้ต้อง สงสัยคืนนี้ต้องพับผ้าขนหนูเอาเป็นหมอนนะว่ามันเจ็บคอครับหมอนไม่ดีครับ โรงแรมเป็นโรงแรมเก่าครับเป็นโรงแรมเก่า ห้องแอร์อยู่ชั้นสี่โอ้โหไม่ไม่มีลิฟต์นะ นะครับ อยู่ชั้นสี่ไม่มีลิฟต์ผมผมก็เลยไม่ ไม่ไม่ไปดีกว่าผมก็เลยขอห้องพัดลม นะครับคุณจำเนียน พี่ณรงค์บอกญาติกำลังมารับแมงนะครับ ครับก็ประมาณสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงนี่แหละที่เขาจะมานะแต่ผมก็เตรียมพร้อมแล้วแหละนะครับเดี๋ยวไปหาข้าวเช้ากินก่อน ถุงเท้าก่อน ไม่รู้ว่าเซเว่นอยู่อยู่อยู่ใกล้ตรงนี้เปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อนนะเซเว่นอยู่ตรงไหนนะครับจับ จี พี เอส ดูก่อน น้องอินออนแมงแม่โอนให้สองร้อยนะครับ คนละใบกับคุณณรงค์ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้พี่ณรงค์หนึ่งร้อยครับผมหนึ่งร้อยครับโอเคครับเดี๋ยวเอาเงินสดให้เขานะครับ เดี๋ยวนะอันนี้ผมผมเอาไปแชร์ยังวะยังเนาะ โอเคยังไม่ได้แชร์ คุณสมชายสวัสดีครับคุณวีระสวัสดีครับคุณสารวุฒิสวัสดีครับคุณศรีสมรสวัสดีแมงสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีร้อยยี่สิบเจ็ดท่านนะครับ เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินก่อนนะครับ สวัสดีร้อยสามสิบสองท่านนะครับ น้องอินออนขอเลขบัญชีอ่าโอเคครับเมื่อกี้ผมก็ลืมปักนะครับ คุณจิรพัฒน์แบงค์บี้ไปหาอะไรทานก่อนนะสุขภาพแข็งแรงในทางปลอดภัยสวัสดีครับทั้งสองคนครับ คุณเตือนใจแมงพักอยู่ใกล้ตลาดเปล่าใกล้ครับ คุณธีรพัฒน์อ่านไปแล้วอ่ะโอเค แล้ว คุณวีนาสวัสดีแมงสวัสดีครับ คุณนิสสวัสดีทุกคนในช่องแมงนะครับ จิรพัฒน์ขอให้แม่ย่าโมคุ้มครองปกปักรักษาทั้งสองคนนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมขอบคุณนะครับ เดี๋ยวนะผมถ่ายคลิป short มาก็ยังยังไม่ได้ลงนะเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงคลิป short ก่อนไปกินข้าวเนาะทุกคนเนาะคลิปสั้นๆนะครับคุณองค์อาจตอนนี้พี่แมงอยู่ไหนแล้วนะครับอยู่ ราชบุรีครับคุณวีระสวัสดีครับ คุณอาคมสวัสดีครับ อืมไม่เพิ่ม คุณอาคมสวัสดีคุณธน รัญชนมั้ง สวัสดีครับ คุณจำเนียนน้องแว่นก็สวยนะแมงครับผม น้องอินออนค่ะแมง อะไรนะคุกกะร้าน ยายค่อมฉัน อ่าขึ้นชื่อของราชลีในตัวเมืองราชลีครับ คุณชัชวาลรอชมครับคุณปทุมสวัสดีค่ะสวัสดีครับ อ่าโอเคสวัสดีร้อยสามสิบเอ็ดท่านนะครับทางเฟซสามสิบสามท่านนะครับ ตอนนี้สิบโมงหกนาทีนะครับผมก็โหลดคลิปนะครับลงอันนี้ก่อน นะครับ ลงเฟซลง YouTube นะครับ คุณอุไรสวัสดีจ้าสวัสดีครับคุณออนเดินทางยางแมงยางครับน้องอินออนแมง มาเจอกันได้ร้านข้าวคลุกกะปิ ชื่อร้านป้าค่อม แมงสะดวกเปล่านะครับ ร้านคุกกะปิชื่ออะไรร้านป้าค่อมมันอยู่ตรงไหนอะมันจากปัก จี พี เอส ได้หรือเปล่าครับ ขึ้นกี่โมงดึกครับสุดรายการสุดท้ายครับ สามทุ่มครึ่งหรือสี่ทุ่มครึ่งนี่แหละนะครับประมาณนี้แหละหรือสี่ทุ่มนี่แหละ เวลามันไม่แน่นอนครับในตารางไม่แน่นอน คุณจิรานุวัฒน์นะครับอยู่ไหนครับตอนนี้อยู่ราชบุรีครับอยู่เมืองราชบุรี เมืองราชบุรี คุณวันเลิฟเดินทางกี่โมงเดี๋ยวรอพี่ณรงค์มาน่าจะประมาณเที่ยงแหละครับคุณออนเดินทางกี่โมงประมาณเที่ยงครับ ก็เดี๋ยวโพสต์ภาพก่อนนะครับ คุณสราวุธสวัสดีครับผีเสื้อออกเดินทางนะครับคุณแจงโมบายสวัสดีครับคุณชนะนันท์เดินทางปลอดภัยคุณโยธิน นะครับคุณโยธินอ่าแมงอยู่ราชบุรีไม่บอกนะครับ อ่าอยู่ในเมืองครับคุณโยธินครับอยู่ในเมือง นะครับ ถ้าถ้าถ้าดูไลฟ์หรือดูคลิปผมเมื่อคืนผมก็ได้บอกอยู่นะ นะครับ อ่าสวัสดีสาวสามสิบหกท่านนะครับเดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้านะครับยังไม่ได้กินข้าวเช้านะ คุณแจงโมบายหนาวแล้วไม่ใส่เสื้อกันหนาวด้วยคือในห้องมันไม่หนาวครับแต่ข้างนอกอ่ะมันก็เย็นแหละ คุณสมหมายสวัสดีแมงจะเอารถมอเตอร์ไซค์ฝากที่นี่เหรอใช่ครับใช่ครับอยู่อยู่ที่นี่ครับผม ใช่ครับอยู่ที่นี่ครับ น้องอินออนอยู่ในตัวเมืองแมงลองปักหมุดนะครับ อ่าร้านอะไรนะ คุณไพรัตน์สวัสดีครับคุณสาราวุฒิสวัสดีครับ อะไรข้าวคลุกกะปิเหรอ นะครับ นะครับก็สวัสดียี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกแปดนะครับ ก็วันนี้นะครับน้องต้นข้าวนะครับ ครับ คุณจำเนียน เข้าใจเลือกสีห้องมันไม่ได้เลือกครับเขาสุ่มห้องให้นะครับคุณ คุณ สมชัยสมชัยนะฮะสมชัยนะครับ สวัสดีแม่นะครับคุณนิคมสวัสดีครับคุณสนิทนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม คุณไพรัตน์สวัสดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะผมผมหาชื่อร้านก่อน ร้านข้าวคลุกกะปิ ป้าค่อมเหรอ ชื่อชื่อตามนี้เลยไหม ร้านข้าวคลุกกะปิ ป้าค่อม ตรงไหนวะ ถ้าบอกพิกัดถูกก็ไปถูกถ้าถ้าบอกพิกัดไม่ถูกก็ไปไม่ถูกนะฮะ ร้านป้าค่อมอย่างนี้เหรอมันจะขึ้นไหมล่ะ คุณเตือนใจร้านอยู่ไกลจากที่พักแมงคุณสมหมายคุณณรงค์มารับแมงกะบี้กี่โมงประมาณเที่ยงครับ ประมาณเที่ยงคุณบับเบิ้ลบี ไม่ไปครับคุณสนิทสวัสดีครับ เดี๋ยวลงอันนี้ก่อน จะได้ไปกินข้าวนะครับ ลงคลิปสั้นก่อนนะครับ แก้วตาสวัสดีแมงกะบี้สวัสดีนะครับ ก็ถ่ายคลิปช็อตไปแล้วก็เดี๋ยวลงนะครับ ชื่อร้านข้าวโพปิซุนเซ้งเซ้งเหรอครับ ก็ไกลอยู่นะครับ ก็เกือบกิโลนะครับก็ผมอยู่ตรงนี้คือมัน ผมขอแค่โซนนี้ครับไปกินข้าวเซเว่นนะครับ คุณแก้วตาสวัสดีครับ เดี๋ยวเหลือเหลือลงเพจนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ลงรูปลงคลิปลงเพจนะครับ โพสต์รูปโพสต์คลิปสั้นๆลงทุกวันก็โอเคนะ ดีกว่าไม่มีอะไรลงให้ เอฟ ซี ดูนะครับแล้วก็ต้องมีคลิปมีอะไรให้ลงให้ดู วันละคลิปก็ยังดีใช่ไหมล่ะ สวัสดีทุกคนนะครับ โหลดคลิปช็อตกันนะครับ น้องอินออนค่ะไม่มาแม่โอนตังให้แล้วกันนะครับผม คุณโทนี่ไปทำไมวัดทับกระดานถามใครครับ คุณเจตมาถึงที่เปลี่ยนกันกินมั่งก็ดีโปรโมทร้านเขาน่าจะดีป้าค่อมใจดีนะครับ คุณศักดิ์ศรีสวัสดีแมงสวัสดีครับคุณสวัยสวัสดีครับแมงพี่ติดตามอยู่จากนครศรีธรรมราช คุณสมศักดิ์สวัสดีทุกคนในช่องแมงกะบี้ฟิล์มครับ เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับต้องพี่ดารงด้วยนะครับพี่อ้อมสวัสดีนะครับ โอเคครับเข้าแล้วครับเดี๋ยวผมจะให้พี่ณรงค์หนึ่งร้อยครับเพราะว่าให้ผมหนึ่งร้อยให้พี่ณรงค์หนึ่งร้อยผมก็จะกดเงินสดให้พี่ณรงค์นะครับ มาดูเซเว่นก่อนว่าไกลไหม ผมคุมอาหารนะทุกคนนะครับ ไม่ใช่ผมกินอะไรก็ได้นะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็
ไม่ใช่คนกินยากแต่ว่าเลือกกินครับ ใครจะบอกกินเดิมๆซ้ำๆผมก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าผมคุมอาหารนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงวะเรื่องการกินคือผมคุมอาหารครับ ใครอยากกินอะไรก็ไปซื้อกินเองนะครับเพราะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงวะเนาะ นะครับ น้องอินออนจ้าโอนค่ะนะครับคุณวิภาวันสวัสดีน้องแมงสวัสดีครับคุณจำเนียนคำคมน้องแว่นมิตรนะครับแมงครับผม คุณสมชายไปโคราชกี่โมงรอพี่ณรงค์มาน่าจะเที่ยง นะครับ ก็ตามนี้ทุกคนเรื่องการกินไม่ว่ากันนะครับใครอยากกินอะไรกินไปเลยครับ ไม่ต้องแนะนำคนอื่นกินอย่างง้นอย่างนี้คือผมคุมอาหาร ถ้าผมคุมจริงๆผมกินแค่ไข่กินผักต้มเองน้ำพริกเองนะครับถ้าผมคุมจริงๆแบบเคร่งจริงๆอ่ะ นะครับ ก็ไม่ว่ากันครับเรื่องการกินผมพูดไปแล้วนะ นะครับอยากกินอะไรกินไปเลยนะครับ คุณวันเลิฟใจเย็นนะครับ คุณเตือนใจแมงอยู่ใกล้ตลาดหากินง่ายนะครับก็มันก็มีแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปบ่อยนะครับเพราะว่า เราซื้อหลายอย่างมันก็แพงนะครับอย่างที่เมื่อวานก็หมดไปหลายร้อยนะครับ ก็กินบ้างไม่กินบ้างนะครับ ไม่กินเลยก็ได้นะครับ เบอร์เบิลบีครับเบอร์เบิลบี ไม่รู้เป็นอะไรครับคุณวิรัตกับเมืองกาญจนบุรีครับ หมายถึงยังไงเอ่ย หมายถึงว่าวันที่ยี่สิบสองไม่มีงานเนี่ยหรอ ใช่ไหมให้ผมกลับการใช่ไหม คุณสมหมายถ้าอยากให้น้องร้องมากกว่าสามเพลงจะต้องไปฟัง เสาร์หน้าเพิ่มอีกสาม เป็นศิลปินรับเชิญ นี่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวโอ้โหอยู่ฝั่งโน้น สงสัยต้องเอารถสงสัยต้องเอารถมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว คุณเตือนใจในตลาดสลัดผักก็มี มาเลิฟ ไม่รู้ครับคุณมาเลิฟผมไม่รู้ครับน้ำจิ้มสวัสดีแมงสวัสดีครับเออ ผมก็ไม่รู้ครับที่รู้ไปกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวพี่ลงมาครับเดี๋ยวไม่ทันครับ กินข้าวเสร็จต้องมาต่อห้องนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากจะช่วยค่าห้องนะครับก็สามารถโอนมาได้ที่บัญชีออมสินนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ต้องช่วยพี่ลงเติมแก๊สนะครับ ทั้งไปและกลับนะครับทุกคน นะก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ ปึ๊บ แจห้อง สวัสดีทุกคนครับเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากจะช่วยค่าห้องนะครับเดี๋ยวผมจะต่อค่าห้องเช้านี้นะครับ ค่าห้องก็ สามร้อยหกสิบมันเป็นห้องห้องพัดลมครับ เพราะว่า แต่จอดไว้ตรงนี้ครับ